ก็จะไม่ออกทั้งหมดนะครับเกรงว่าต้นไม้เขาจะ นี่นะเอาก็จะไม่ออกทั้งหมดออกหมดแล้วนะโอเคไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ด้วย จะ บุญส่งสไตล์สวัสดีครับนะคลิปนี้ก็มาอยู่นี่ครับต้นเฟื่องฟ้านะครับที่เกิดจากการปักชำนะครับ ที่ที่เก็บมาจาก ข้างทางนะเอามาปักชำ ก็แตก ตอนนี้ก็สูงยาว ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนดินนะฮะตอนนี้ดินรากเต็มกระถางแล้วนะครับ ก็จะเอาดินออกสัก ดินเก่าออกนะครับแล้วก็เติมดินใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะตัด กิ่งที่สูงๆนะครับก็จะตัดเบรกไว้ก่อน นะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ จะเข้าลวดกิ่งเล็กๆเนี่ยดัดไว้นะครับ โอเคอันดับแรกเดี๋ยว ผมขอตัด ตัวที่กิ่งที่สูงขึ้นไปก่อนนะครับ ตัดออกไว้ก่อน สูงริ้วเลย ก็จะตัด เอาไว้ประมาณนี้ ตัด ประมาณนี้ตัดออกไปนะครับ ก็ ตัวนี้ ตัดเบรกไว้ก่อนนะครับ ตัด เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะมา เข้ากิ่งพวกนี้ครับกิ่งเล็กๆส่วนกิ่งนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะกำจัดวัชพืชออกด้วยอ่ะ ก็จะตัด เสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวลากไอเอาหญ้าออกก่อน ตัวนี้ ก็จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เล็กๆนี่เลี้ยงไว้ก่อนตัวตัวนี้ก็ ตัวนี้ผมว่า ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเผื่อให้มันเป็นไม้พุ่มไปนะเอาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่เอา โอเคเดี๋ยวจะเคลียร์ดิน ออกก่อนเนาะค่อยเข้าลวดอึ๊บ รากเขา ตอนนั้นวางวางในดินนะครับ เนี่ยวางในดิน รากก็จะแทงไปกับดินเลยนะรากเขาแข็งแรงมากนะรากแก้วครับ สภาพดินตอนนี้ก็ น่าจะเสื่อมสภาพไป แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเติมดินใหม่เข้าไป ก็จะไม่ออกทั้งหมดนะครับเกรงว่าต้นไม้เขาจะ นี่เนาะเอาก็จะไม่ออกทั้งหมดออกหมดแล้วนะโอเคไม่เป็นไรครับ เฟื่องฟ้า มันตายยากอยู่แล้วนะตายยากแล้วนะครับ รากเขา โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวดินใหม่ครับ เอาดินถุงเติม เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ดินเก่า ก็จะได้นะครับกระโปรงหนักเลย เกิดความแข็งแรง ประมาณนี้เดี๋ยว เราก็มาแต่งใบนะครับเข้าลวด ไปก็จะริดใบนะ ตัวนี้ผมไม่เข้านะครับก็จะเข้ากิ่งเล็กๆตัวนี้ตัวนี้เข้าลวดไว้นะครับ ตัวนี้ด้วยนะ จะริด ใบ ใบไปก่อน นี่ก็ยังเล็กเกินไปเนาะยังไม่เข้านะครับ ก็จะมีตาแตกตรงนี้หน่อยนึงนะเดี๋ยวก็ทิ้งไว้นะครับ เราจะเข้าลวดตัวนี้นะตัวเดียวเนาะ เฟื่องฟ้าก็จะมีหนามนะครับก็ต้องคอยติดหนาม เดี๋ยวเข้าลวดตัวนี้ครับ ใช้ลวด ไม่ใหญ่มากเนาะ โตกว่ากิ่งนิดนึงเป็นอนาคต โอเค ประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเข้าไว้ด้วยเนาะนี่ตัวนี้เล็กเอาไว้ก่อนนะครับเข้าตัวนี้ก่อน เข้าปิดไปก่อน ใช้ลวดเส้นเล็กๆ โอเคครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ ตัวนี้เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับค่อยใส่เข้าลวดอีกทีนึงส่วนตัวนี้ยังไม่ทำอะไรนะครับเอาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ เสร็จแล้วก็ผมก็จะไป พักไว้ที่ที่ร่มๆก่อนนะครับแล้วก็รดน้ำตามปกติได้เลย ให้เขาฟื้นตัวเพราะว่าเราทำตุ้ม ดินเขาแตกนะผมทำตุ้มอ่าตุ้มดินเขาแตกนะ โอกาสที่มันจะเฉามีแน่นอน อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ